100เดียวก็เฟี้ยวได้กับ 3 คันนี้ เดี๋ยวเรามาดูกัน100เดียวก็เฟี้ยวได้ สุดๆครับ แต่ละคันมาเต็มมาเต็ม คันนี้ต้องบอกว่าเป็นของแต่งที่เต็มมาก ส่วนขวามือผม rare item สีส้ม ตอนนั้นผลิตเนี่ย300 คัน 300 คันนี่รวม 4 ประตูและ cab นะครับ แต่พี่จะหา rare item ที่ไมล์หมื่นฟาโลแท้ๆพี่ถ้าไม่แท้ยกรถให้ฟรี ไมล์หมื่นฟาโลแท้ๆพี่ดูสภาพข้างใน เดี๋ยวให้น้องมา pan ดูหมื่นฟาโลแท้ๆดูภายในครับหมื่นโลจริงๆพี่กิฟโคตรโคตร rare item นี้100เดียวก็เฟี้ยวไม่เหมือนใครหมื่นฟาโลกุญแจรีโมทไมล์หมื่นฟาโลพี่กลิ่นใหม่นี่อยากดมโชว์เลยกลิ่นหอมสดชื่นมาก ใครหาและอยากขับรถที่เท่ไม่เหมือนใครคันนี้นะครับเพิ่งเข้ามาใหม่เฟี้ยวครับเฟี้ยวคันนี้เชฟโรเลตสีส้มตัว Limited RS Limited นะครับ กระจังหน้าแท้จากโรงงานนะครับ RS Limited สีส้ม แล้วก็ฝาท้ายนี้ดำจากโรงงานนะครับ มีสติกเกอร์ RS อยู่แท้นะครับ สติกเกอร์ยังอยู่ครบ โอ้โหพี่ ห้องเครื่อง ผมบอกเลยว่าห้องเครื่องเนี่ย สุดครับ แล้วทำสีมาห้องเครื่องกับสีตัวรถทำได้เข้ากันด้วยครับ ห้องเครื่องทำแดงเข้มนิดหน่อย โอ้โหพ่นออกมาได้สวยเนี่ยฮะพ่นออกมาเกล็ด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 สวยมาก คือคันนี้เป็นรถบ้านที่ไปซื้อมากุญแจมีให้ครบ 3 ดอก ตอนนี้ใครที่มาซื้อรถที่เราผมมาลงดูเรื่องคุณภาพมาแก้ไขปัญหาเอง เราไม่ remap กลับ คือรถถ้ามันจูนมาแล้วเนี่ยพอ remap กลับเนี่ยรถมันจะวิ่งไม่ออกนะครับเราต้องคุยกับลูกค้าตรงๆว่ารถเนี่ยทำอะไรมาบ้าง ฉะนั้นตอนนี้เขาเรียกว่าเราจะมีใบ cer สำหรับรถที่เป็นรถที่ซิ่งมาจากเจ้าของเก่าเขาจะ list มาว่ารถเขาทำอะไรบ้าง แล้วการขับขี่เป็นยังไง เราจะต้องเต็มที่เรื่องคุณภาพและการบริการและที่สำคัญ ผมยังคงแนวคิดเดิม ลูกค้าทุกคนต้องได้สินค้าเกินคาดหวังนะครับฝากไว้นะครับกับร้อยเดียวร้อยเดียวครับร้อยเดียวร้อยเดียวก็มีความสุขได้นะครับร้อยเดียวก็มีความสุขได้นะครับทุกคันเต็มที่ครับและจัดเต็มให้รถ standard ก็มีรถเดิมก็มีรถซิ่งก็มีรถ SUV ก็มีรถตัวสูงก็มีมีหมดแล้วครับ อยากได้อะไร ถ้ามีล้อผมขายหมด ยกเว้นรถถังครับ ผมไม่ขายครับสวัสดีครับ